หลังจากทีมช่างทั้ง5คนทำงานหนักมาเกือบเดือน ในที่สุดงานก็เสร็จสมบูรณ์ บริษัทรับเหมาใหญ่ที่คอยป้อนงานให้ประจำจึงจัดงานเลี้ยงฉลองให้ทุกคนที่ริมหาดแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี เฮียดังเจ้าของบริษัทผู้ทรงอิทธิพลและเปี่ยมบารมีเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้โดยมีฟิล์มที่เป็นคนสนิทและก็เป็นคนขับรถประจำตัวเป็นผู้จัดงานเลี้ยงเล็กๆให้ที่ริมชายหาดช่วงบ่ายเป็นช่วงเวลาแห่งเสียงหัวเราะทุกคนกินดื่มกันอย่างมีความสุขกลิ่นอาหารทะเลสดๆคละคลุ้งไปทั่วริมหาดเสียงคลื่นซัดเข้าชายฝั่งประกอบเสียงเพลงปลุกใจเบาๆชวนให้ผ่อนคลายทุกคนดื่มกินกันอย่างเต็มที่สนุกสนานโดยไม่รู้เลยว่าค่ำคืนนี้มีบางอย่างที่รอพวกเขาอยู่เมื่อดึกมากแล้วเฮียดังและใครหลายๆคนก็ทยอยกลับห้องพักห้องใครห้องมันเจกับตั้งยังคงนั่งจิบเบียร์กันอย่างเงียบๆอยู่ที่ริมชายหาดบรรยากาศก็เปลี่ยนจากครื้นเครงเป็นเงียบสงบแต่เสียงคลื่นก็ยังซัดเข้าหาชายฝั่งชวนผ่อนคลายแต่ไม่มีแสงไฟใดๆนอกจากแสงจันทร์สลัวๆลมเย็นดีว่ะ เจพูดมองออกไปที่ริมทะเล ตั้งพยักหน้า แบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะหลังจากเจออะไรน่ากลัวน่ากลัวมาจู่ๆเจก็ชะงักไปเมื่อเห็นเงาดำๆไกลๆบริเวณแนวโขดหินริมหาด เฮ้ยตั้งดูนั่นดิ ตั้งมองตามแล้วดวงตาก็เบิกโพลงเมื่อมีหญิงสาวหนึ่งนั่งหันหลังให้พวกเขาผมยาวลุงลังผมพลิ้วไหวไปตามลมเธอค่อยๆหันหน้ากลับมาอย่างช้าๆแต่ใบหน้าที่ซีดเซียวและรอยยิ้มแสยะที่ฉีกไปถึงใบหูและดวงตากลมโบที่ไม่มีลูกตาเธอค่อยๆลุกขึ้นยืนก่อนจะเริ่มเดินเข้าหาพวกเขาอย่างช้าๆเท้าที่ดูเหมือนไม่ได้แตะพื้นขยับใกล้เข้ามาเรื่อยๆในขณะที่เจกับตั้งวิ่งหนีกันอยู่ฟิล์มที่ออกมาสูบบุหรี่โดยไม่รู้เรื่องราวใดๆ เฮ้ยพวกพี่เป็นไร ฟิล์มตะโกนถามแต่พอเห็นเจกับตั้งวิ่งอย่างไม่สนใจอะไร เขาก็ต้องชะงักทันทีเมื่อหญิงสาวคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าฟิล์มดวงตาลึกโบรอยยิ้มที่ผิดรูปผิดมนุษย์ร่างของเธอคนนั้นมาอยู่ตรงหน้าและมีเสียงกระซิบเบาๆที่ดังอยู่ข้างหู ฟิล์มมองฉันสิ ฟิล์มกรีดร้องลั่นหันหลังวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตตามตั้งและเจไปต่างคนต่างวิ่งกันอย่างสุดชีวิตไม่มองกันทั้งเจตั้งและฟิล์มยืนหอบหลังจากที่วิ่งกันมาอย่างเหนื่อยอยู่พักหนึ่งเพราะคิดว่าตัวเองปลอดภัยแล้วจากผีอะไรก็ไม่รู้ที่ตามหลอกหลอน อยู่กับฉันสิ อยู่กับฉันสิ ทุกคนหันซ้ายหันขวาหันไปรอบๆตัวแต่ก็ไม่พบอะไร และจู่ๆเงาดำก็พุ่งข้ามหน้าพวกเขาไปอย่างรวดเร็ว ตามด้วยเสียงกระซิบที่วนอยู่รอบตัว ทุกคนต้องวิ่งหนีกันอีกรอบหนึ่งพร้อมกับเสียงกรีดร้องแบบไม่คิดชีวิต ทั้ง3คนวิ่งแบบไม่คิดชีวิตกลับเข้าห้องพักของใครของมัน ลมหายใจหอบแรงหัวใจเต้นระส่ำไม่เป็นจังหวะ ความรู้สึกของพวกเขาเหมือนมีเงาอะไรตามมาอยู่ตลอด พร้อมกับเสียงหัวเราะปนกับร้องไห้ก้องอยู่ในหูอยู่รอบทิศทางเต็มไปหมด เมื่อใกล้จะถึงที่พักทั้ง3คนก็กระโดดข้ามรั้วไม้ล้มกลิ้งกับพื้นก่อนจะเข้าล็อบบี้โดยไม่สนสายตาใคร พนักงานโรงแรมก็สงสัยว่าทั้ง3คนวิ่งหนีอะไรกันมาด้วยความแตกตื่น แต่ก็ไม่เห็นอะไร เช้าวันถัดมา ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้กันอีกเลย เจ ตั้งและฟิล์มไม่กล้าที่จะเดินไปใกล้ทะเลอีกเลย เพราะพวกเขารู้ดีว่าสิ่งที่เจอมาเมื่อคืนมันไม่ใช่ภาพลวงตาแน่ๆ การมาพักผ่อนครั้งนี้ไม่น่าจะสนุกแบบที่คิดเสียแล้ว